สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ คลิปนี้ส่องคนรักเก่าของชาวราศีกันค่ะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ถือว่าเป็นคลิปที่จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะคะ ดูกันสนุกสนุกก็พอค่ะ ชาวราศีกันคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนาเพราะเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้ว มีไพ่ฝั่งของชาวราศีกันลัคนากันค่ะ แล้วก็ฝั่งคนรักเก่า ซึ่งเรื่องราวอาจสลับกันได้นะคะ เรามาดูที่ฝั่งของชาวราศีกันก่อนนะคะ ตอนนี้นะมุ่งมั่นในเรื่องของการทำมาหากินมากกว่านะคะ เพียงแต่ว่าสำหรับชาวราศีกันที่เป็นผู้หญิงนะ ผู้หญิงสาวราศีกันอาจจะเริ่มมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยบ้างแล้วก็ได้ ส่วนหนุ่มๆกันนี่ก็ต้องบอกว่าทำงานหาเงินอย่างเดียวเลยนะคะ บางทีก็เพื่อนๆฝูงกัน เพื่อนฝูงเรานี่แหละนะ แนะนำให้รู้จักกันนู่นนี่นั่นนะคะ หนุ่มๆก็อาจจะมีคนเข้ามาคุยเข้ามาเริ่มแบบว่า <laughs> เริ่มมีสานสัมพันธ์ เริ่มมีพูดคุยเพียงแต่ว่า <coughs> มันยังไม่มีอะไรชัดเจน อาจจะรู้สึก เอ่อ หวั่นไหวบ้างเล็กน้อย แต่ยังไม่ ยังไม่ถึงขั้นแบบว่า เออ จะพัฒนาความสัมพันธ์ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ ยัง ยังเห็นเป็นเงาเงาอะ <laughs> เหมือนกับว่า เออ ก็แค่คุยคุยก็รู้สึกดี แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นแบบว่าจะตกลงปรงใจเป็นแฟนเนาะ ทีนี้มาดูในความรู้สึกของคุณที่มีต่อแฟนเก่าบ้าง ยังคิดถึงอยู่นะคะ นะ ยังคิดถึง มันเหมือนกับว่าเวลาคุณอยู่คนเดียวอะ เวลาทำงานเสร็จนะ กลับห้องกลับบ้าน อยู่คนเดียวจะรู้สึกแบบ เออ มันก็ คือมันก็ดีอยู่คนเดียว แล้วก็ได้อยู่กับตัวเอง แล้วก็คิดก็ใคร่ครวญชีวิตตัวเอง แต่ว่ามันจะมีแวบคิดถึงแฟนเก่า แวบคิดถึงความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความเสียใจนะคะ <coughs> บางท่านมีโมโหด้วย คือมันเป็นเหมือนกับมันหลายอารมณ์หลายความรู้สึก มันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงที่ตอนนี้คุณยังพยายามที่จะลืม ต้องพยายามหักห้ามใจตัวเองไม่ให้คิดถึงเขา ต้องพยายามลืม ถามว่ายัง ปล่อยวางหรือปล่อยมือจากเขาไปหมดหรือยัง ยังนะคะ ยังไม่ได้ปล่อยมือจากคนเก่าไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังเหมือนยังมีแอบคิดถึงแอบคิดเล็กๆว่า อืม หรือว่าจะ จะได้กลับมาคืนดีกันอีกไม่น่าหรืออะไร ก็ ก็คิดแค่นั้นนะ แต่ว่าคุณไม่ทำอะไรนะ คุณไม่ทำอะไร เอ่อ ถ้าใจถามใจคุณลึกๆอ่ะ คุณอยากพยายามลืมมากกว่านะคะ พยายามเอาชนะหัวใจตัวเองอยู่ แฟนเก่าคุณนะคะ ก็ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอยู่นะ แต่มันก็มีแนวโน้มว่าตัวเขาเองค่ะ อาจจะมีคนมาให้พิจารณาอยู่นะคะ เพียงแต่ว่ายังไม่ ยังไม่ได้ตกลงปรงใจ ยังไม่ได้แบบว่าถึงขั้นรู้สึกดีๆ เพราะมันยังมีหกถ้วย หกถ้วยขึ้นมาบ่งบอกถึงสถานการณ์ของคนที่ยังคิดถึงแฟนเก่า ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอยู่ค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณแม่หมอว่าเขาก็ยังเสียใจยังผิดหวังอยู่นะ แต่ว่าก็ยังยังนิ่งๆทรงๆนะคะ ถามว่าเขาคิดว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณไหมนะคะ อาจจะมีใจลึกๆนะ <laughs> มีใจลึกๆรู้สึกว่าถ้าได้พูดได้คุยก็คงจะดีค่ะ มันยังมีสิ่งดีๆ มีความทรงจำดีๆสำหรับเขานะคะ ความทรงจำดีๆช่วงเวลาที่ใช้เคยใช้ร่วมกันเคยเป็นแฟนกันความสุขอ่ะมันยังอยู่ในใจเขาอยู่ แต่ว่าถ้าถามว่าอ่ะแล้วเขาเขาคิดจะทักหาเรานะจะทำอะไรเพื่อให้ได้กลับมาหรือเปล่าไม่นะคะ แม่หมอมองว่าเขาพยายามไม่สนใจมากกว่า พยายามไม่สนใจ พยายามที่จะตัดขาด พยายามที่จะไม่มองไม่ส่องไม่อะไรคุณนะในขณะเดียวกันก็พยายามมุ่งไปในเรื่องของการทำมาหากินหาเงินหาทองไปนะคะ อันนี้มันเหมือนกับว่าคอนเซปต์เขามันจะเป็นลักษณะนั้น เหมือนตัวคุณเองนั่นแหละ แต่แม่หมอว่าเขาเองเขาคิดถึงสิ่งดีๆที่มีร่วมกันมากกว่าที่คุณคิดอีกนะ มันเหมือนเราถูกทำร้ายจิตใจอะค่ะ มันเหมือนคุณเองมันมีทั้งความเจ็บปวดผิดหวัง แต่ของเขามันไม่ใช่ความเจ็บปวดผิดหวัง แต่มันเป็นการที่รู้สึกถึงเอ่อ อาจจะมีการแบบเสียดายเวลาเล็กๆว่าเออแต่ก่อนตอนอยู่ด้วยกันมันก็มีความสุขร่วมกันเนาะประมาณนี้เสียดายความสุขตรงนั้นมากกว่า ส่วนคุณมันก็เจ็บปวดผิดหวังเนาะ <coughs> กันยายนค่ะ กันยายนราศีกันลัคนากันต้องบอกว่าคุณยังไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ มันยังมีติดขัดมีความเอ่อยังติดอยู่กับ คนเดิมอยู่ อาจจะแต่อาจจะเป็นบางช่วงนะ แต่ว่าก็จะมีแบบว่าเออสบายใจมากขึ้นนะคะ เริ่มคิดที่จะให้โอกาสคนใหม่ให้การพัฒนา แต่ว่าคุณเองคุณยังคงเอ่อพยายามที่จะ ทำความสัมพันธ์ใหม่ให้มันอยู่แค่เพื่อน ยังเป็นแค่ความสัมพันธ์ทางไกลนะคะ อาจจะยังคงเป็นแบบว่าอาจจะบางท่านอาจจะแบบว่าเออมีนัดเจอบ้าง แต่ก็มันเหมือนกับเจอแบบแบบคนเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็การพูดคุยก็ยังพูดคุยในลักษณะเพื่อนอยู่ หรือยังคงเป็นการพูดคุยทางไกล เราก็รู้สึกดีกับเขาในระดับหนึ่ง แต่มันยังอยู่ในความเป็นเพื่อนนะคะ อนาคตข้างหน้าก็ยังไม่แน่นอนว่าจะไปในทิศทางไหน <coughs> ยังตัดคนนี้ไม่ขาด แต่เพียงแต่ว่าก็จะสบายใจมากขึ้น เริ่มคิดว่า โอเคละ อะไรจะเกิดก็ให้เกิด เดี๋ยวฉันก็จะ move on แล้วนะคะ กับคนนี้นะคะ กับ คนรักเก่าของคุณ มันก็จะเหลือแค่ความเป็นเพื่อนเนาะ คุณพยายามจะก้าวต่อไป คุณพยายามที่จะ move on แล้วนะคะ แฟนเก่าคุณ <coughs> กันยายนแม่หมอมองว่างานเยอะงานยุ่งนะคะสำหรับเขา เรื่องงานมาเป็นอันดับหนึ่ง แล้วคนใหม่ที่เขามาคุยล่ะ มีหวั่นไหวค่ะ มีหวั่นไหว แต่ว่าเอ่อแม่หมอมองว่ามันมากกว่าเพื่อนนะ <laughs> คนที่เขาคุย มันคุยคุยมากกว่าเพื่อน แต่ว่าจะแอบแอบคุย เพราะว่ายังรู้สึกเหมือนกับว่ายังไม่อยากเปิดเผย ยังไม่อยากเปิดตัว แต่ว่ารู้สึกดี แต่ว่าอาการที่เขายังไม่อยากเปิดตัวอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาก็รอให้มั่นอกมั่นใจมากกว่านี้ก่อนค่ะ เขายังคิดถึงคุณอยู่นะ ยังคิดถึง ยังอยากที่จะพูดคุย อยากที่จะอยู่ใกล้ ยังมีแรงดึงดูดอยู่ แต่ต้องบอกว่าคุณยังอยู่ในใจเขาในขณะเดียวกัน เขาก็มีแอบแอบคุยกับคนใหม่แล้วด้วยค่ะ แต่ยังเพียงแต่ว่ายังยังไม่ได้เปิดตัวนะ เอาล่ะ <coughs> กันยายนนะคะ ความเชื่อมโยงระหว่างคุณสองคนค่ะ ราชินีไม้ค่ะ สี่เหรียญ สิบถ้วยนะคะ มีเด็กถ้วย เจ็ดดาบถือว่าดีมากเลยนะคะ ต่างคนต่างยังอยากที่จะรับรู้เรื่องราวของกันและกันค่ะ มีแอบคิด แอบคิดถึง แอบส่องนะคะ ทีนี้โอกาสที่จะได้พูดคุยกันก็มีเหมือนกันนะคะ ช่วงช่วงกลางเดือนนะ ช่วงครึ่งเดือนแรกมันจะนิ่งๆหน่อย ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันนะคะ ยิ่งถ้าสมมุติว่าคุณมีเพื่อนกลุ่มเดียวกัน มีเพื่อนกลุ่มเดียวกัน หรือบางทีคุณรู้จักครอบครัวเขา เขารู้จักครอบครัวคุณ บางทีการที่อาจจะมีงานในครอบครัว หรือมีการรวมกลุ่มบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจหรืออาจจะเป็นคนกลาง เป็นเพื่อนหรือเป็นคนในครอบครัว <coughs> เป็นคนกลางที่สื่อ เอ่อ เป็น เป็นสื่อกลางให้คุณสองคนอาจจะมีโอกาสได้พูดได้คุยกัน แต่พูดคุยกันแล้วนะ เกิดมรรคผลอะไรไหมนะคะ มันยังไม่ ไม่แน่นอนเลยอะค่ะ มันเป็นอะไรที่อาจจะทำให้ความรู้สึกกระเพื่อมขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่าน่าจะมีการพยายามที่จะไม่สนใจ พยายามไม่คาดหวัง บางทีถ้าสมมติว่าคุณพยายาม คือถ้าสมมติว่าคุณทักเขานะ อาจจะเจอสถานการณ์ที่เหมือนกับว่า เหมือนเขาไม่ค่อยอยากจะตอบ แต่ว่ามันมีข้อดีอยู่อย่างนึงนะ ถ้าสมมติว่าชาวราศีกันย์ถ้าคุณอยากทักหาแฟนเก่าคุณนะคะ ทักได้นะคะ แต่เผื่อใจไว้นิดนึงว่ามันอาจจะรู้สึก เอ่อ อาจจะได้คุย <coughs> อาจจะได้คุย แต่ว่ามันจะยังไม่คืบหน้ามาก แต่มันจะดึงเอาความรู้สึกดีๆกลับขึ้นมานะคะ ความรู้สึกดีของคุณกลับขึ้นมา ความรู้สึกดีของเขากลับขึ้นมา มันจะทำให้ต่างคนต่างไปพิจารณาแล้วล่ะ นะคะ อาจจะ มันอาจจะส่งผลต่อไปในเดือนตุลาคมก็ได้ เพราะว่ากันยายนน่ะ มันดีโอกาสกลับมาพูดคุยกันดี แต่เพียงแต่ว่าด้วยความที่สรุปแล้วอ่ะ มันก็ยังมีความเป็นเพื่อน ยังมีอาการแบบสองจิตสองใจ ยังมีอาการห่วงหน้าพะวงหลังอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะยังไม่มีการตัดสินใจใดๆเกิดขึ้น มันเหมือนกับว่าถ้าได้คุยกันเราก็ยังไม่กล้าที่จะคาดหวัง เขาเองเขาก็ยังไม่คิด ยังไม่กล้าตัดสินใจว่าจะเอายังไง มันจะยังไม่มีการตัดสินใจเกิดขึ้น แต่จะรู้สึกดีทั้งสองฝ่ายแน่นอน รู้สึกดีที่ได้พูดคุย อาจจะเข้าใจกันมากขึ้น สบายใจมากขึ้น นะรู้ว่าจะไปนะต่อในทิศทางไหนอะไรประมาณเนี้ยนะส่วนคนที่คิดว่าไม่สนใจคนนี้แล้วนะฉันจะ move on ก็ move ได้เลยนะคะนี่ไม่สนไม่ต้องสนใจตรงนี้ อันนี้สำหรับคนที่ยังอยากที่จะเชื่อมโยง ยังมีบางสิ่งบางอย่างค้างคาใจนะคะโอกาสคุยมีสูงนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยนะหรือก็โอกาสที่จะรู้สึกดีๆมากขึ้นแต่เพียงแต่ว่าโอกาสที่จะมีการตัดสินใจกลับมาคบกันมันยังไม่ใช่ตรงนั้นนะคะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันลัคนากันค่ะนะก็ถ้าจะ move on ก็ขอให้ move on อย่างมีความสุขเจอคนใหม่ๆเจอคนดีๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะโอกาสหน้ามาอัปเดตกันใหม่มาส่องกันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ